อุ้ย
Cocomelon.
พลอยสวยเป็นแมวตัวที่สองของที่บ้านค่ะ หลังจากที่เรารับแชทมาประมาณหกเดือนแล้วเจ้าของเก่าเขาก็ติดต่อมาว่าอยากจะฝากน้องแมวอีกตัวนึงให้มาเลี้ยง ช่วงนั้นแชทเขาติดเรามากแล้วเราก็กังวลนิดนึงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วแชทเขามาจากบ้านที่มีแมวหลายตัวเขาคงจะเหงาอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคลองรับมาเลี้ยงก็ได้ เพราะว่าเลี้ยงแชทมันก็ไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ลำบากอะไร แล้วพลอยสวยเขาก็น่ารักอะอันนี้พูดตรงๆเลยว่าน่ารักว่าเออมันน่ากอดอะเราก็เลยโอเครับมาเลี้ยงด้วยอีกตัวหนึ่งก็ได้ สรุปว่าโดนแกงทุกคน คือพลอยสวยเป็นแมวที่ดุมาก แล้วก็แบบไม่เอาใครเลย ที่บ้านเราก็คือเราโดนกัดคนแรกแล้วก็พ่อเราโดนกัด เคยพาไปอาบน้ำร้านก็โทรตามให้มารับคืน เพราะว่าอาบไม่ได้เขาไม่ให้จับเขากัด วันเดย์ก็จะถ่ายยากนิดนึงเพราะเขาไม่ค่อยโผล่ออกมาให้เห็นเขาจะแบบแวบไปแวบมาเฉยๆแต่ว่าในแต่ละวันก็จะมีช่วงจำเป็นที่จะต้องไปจับเขาก็คือจะเป็นช่วงที่ต้องดูแลสุขอนามัยของเขา มีคนถามว่าจะงอกแมวเพิ่มไหมตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วมีพลอยสวยกับแชทตอนนี้ก็คือแบบเหนื่อยมากเพราะว่าเขาเริ่มอายุเยอะแล้วเราต้องใส่ใจเขาเป็นพิเศษ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆอะเนาะ พลอยสวย อุ๋ง อุ๋ง
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
อีกนิดนึงได้ไหมคะ อีกนิดนึง นะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงได้ไหม หนูไม่กินน้ำเลยอะลูก อืมอืมค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ค่อยๆเออ นิดเดียว อีกนิดนึง สุดท้ายแล้วค่ะ อ่า สุดท้ายแล้วนะ พลอยสวย พลอยสวยเร็ว นิดเดียว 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 มันไม่เป็นไรหรอก มัน <laughs> โอ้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 ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้ว โอ้ ไม่กินแล้วลูก อืม ไม่กินแล้วลูก ไม่กินแล้วค่ะ ไม่บังคับ ไม่บังคับ กินน้ำเยอะๆจะได้สุขภาพแข็งแรง อยู่ด้วยกันไปนานๆ อีกคลิปหนึ่ง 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 โอ้ ไม่เอา ไม่ยอมเลย สามมิลลิลิตรเอง มันอึกเดียว นะลูกนะ นะคะหนู คนเก่ง คนเก่ง โอ้ ไม่เอาเลย อดทนนิดเดียวเดี๋ยวปล่อยละ ได้ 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 อันนี้ ได้ โอ้ ไม่ตี ไม่ตี ไม่ตีกันสิ ได้อันนี้เสร็จแล้วก็จะปล่อยเลย จริงๆ จริงๆ สัญญา สัญญา โอ้ สัญญาแล้ว สัญญาแล้ว ไม่ตี ไม่ตีแต่ โอ้ โอ้ โดนมาก ปากแตกเลยอะ เลือดซิบเลยอะ อ่ะ ไม่บังคับ ไม่ป้อน ไม่บังคับ ไม่บังคับ อือหือ เลือดออกเลยอะ กระตั้งอีกแล้ว ขอ ขอหวีได้ไหม โอ้โห หางกระตังก้อนใหญ่เลย มัน เมื่อวานก็เพิ่งหวีไปเองนะเนี่ย ทำไมไปเล่นอะไรมา อ๋อจะหวีขนพลอยสวยแบบ ทุกวันเลยค่ะ พยายามหวีทุกวัน บางวันก็จะแบบหวีได้นิดเดียว ถ้าเขาเป็นสังกะตังแล้วเขาจะเจ็บ แต่เขาก็ไม่ชอบให้หวีขน ยมอายมเฉียแนว แนวเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นสังกะตังก้อนมาเริ่มเลยแล้วติดเนื้อด้วยอ่ะ เนี่ยเขาฟาดหางแบบไม่พอใจ นะคะ <laughs> แม่ค่อยๆทำแล้วเนี่ยลูก มันก้อนใหญ่เลย เดี๋ยวมันเจ็บนะ ไม่ได้ ไว้ไม่ได้ อือหือ เนี่ยก้อนใหญ่มาก โอ้ มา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  ลูบกันลูบลูบ ลูบ ลูบให้ใจเย็น